สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกรียงศักดิ์เตมี เนื้อหาในส่วนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง URL กัน ถือว่าเป็นที่อยู่ของเว็บเพจ ระบุถึงตำแหน่งที่จัดเก็บไฟล์ของเว็บเพจบนเว็บเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถเรียกดูเว็บเพจผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์ โดยการป้อน URL ได้โดยตรง URL ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย HTTP ซึ่งย่อมาจาก Hypertext Transfer Protocol ซึ่งเป็นมาตรฐานในการสื่อสารที่ใช้โดยเว็บเซิร์ฟเวอร์ เพื่อส่งเว็บเพจผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อความปลอดภัยของเว็บไซต์ เว็บไซต์บางแห่งที่มีการเข้ารหัสรับส่งจะสังเกตได้ง่าย จะมีตัว S หลัง HTTP ส่วนถัดไปของ URL คือการระบุชื่อของเว็บเซิร์ฟเวอร์จะขึ้นต้นด้วย www และตามด้วยชื่อบริษัท ชื่อองค์กร หรือชื่อบุคคล การแยกส่วนของชื่อเซิร์ฟเวอร์ เช่น ในส่วนสุดท้ายของชื่อเซิร์ฟเวอร์ ระบุหมวดหมู่เว็บเซิร์ฟเวอร์ เช่น .com สำหรับธุรกิจเชิงพาณิชย์ .org สำหรับองค์กรวิชาชีพ และองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร .gov สำหรับองค์กรภาครัฐ และ .edu สำหรับสถาบันการศึกษา โดยทั่วไปคุณสามารถเชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์โดยการป้อนชื่อเซิร์ฟเวอร์โดยตรงไม่ต้องพิมพ์ HTTP สรุปนะครับ ทุกคนคงทราบกันแล้วว่า URL คืออะไร และ URL ประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย HTTP และตามด้วยเซิร์ฟเวอร์